พระเอก น้องอโนไทยเดชราชโอ้โห นี่ครับคนดวงมันจะดีอะ ไอ้หนูยิ้มยิ้มนะลูกนี่ โอ้เฮ้ย คนเราจะเอาอะไรแน่นอนครับ
ดูดิพี่
โอ้แต่งเต็มชุดก็หล่อนะครับนี่
เขามีป้ายไฟด้วยเพคะ
อโนมาแล้วอโนมาแล้วอโนมาแล้วจ้า
จ้า
อโนมาแล้วอโนมาแล้วอโน ตายแล้วจ้า
ยังไงเนอะ นี่ โอ้โห เดินชายหางตามองดูที่หนูว่าจะมีใครให้รางวัลไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว เต๋า รับรางวัลด้วยครับ ตอนแรกกูก็แต่งตัวสวยนะ
เอาโนรับรางวัลทางฝั่งพิพาทด้วยนะครับฝั่งนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ ได้ ช่อดอกไม้ด้วยขอบคุณนะครับ ผลทายิ้มด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอร้านนิดนึงครับขอบคุณนะครับ กำลังใจนะครับไอ้หนูมาฝั่งนี้ด้วยลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยลูกตา
โอ้น่าสงสารเลยลิเกนั่งขาขาดข้างนะ
ครับ
มีแต่ก็แต่งสวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขาขาดจะไม่ได้แล้ว
ใครวะนะข
ขอบคุณครับ
ขำมีความสุขนะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงให้เป็นอย่างนี้
ขอบคุณครับ
เอา